สวัสดีครับผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ Thai raths TV วันนี้เราจะพาทุกท่านไปทำความรู้จักกับเครื่องบินขับไล่ที่มีความสำคัญต่อกองทัพอากาศไทยมายาวนานหลายทศวรรษ เครื่องบินที่ถือเป็นตำนานแห่งท้องฟ้าและยังคงมีบทบาทสำคัญในการป้องกันประเทศของเรา แม้ว่าจะผ่านกาลเวลามายาวนานแล้วก็ตาม ใช่แล้วครับวันนี้เราจะพูดถึง เอฟห้า Tiger ไอ ไอ เครื่องบินขับไล่แบบเหนือเสียงที่สร้างชื่อเสียงไปทั่วโลก และอยู่คู่กับกองทัพอากาศไทยมากว่า สี่สิบ ปี เครื่องบิน เอฟ ห้า Tiger ไอ ไอ ผลิตโดยบริษัท Northrop ประเทศสหรัฐอเมริกาถูกออกแบบมาในช่วงสงครามเย็นเพื่อตอบสนองความต้องการของประเทศพันธมิตรที่ต้องการเครื่องบินขับไล่ที่มีประสิทธิภาพสูง แต่มีราคาที่ไม่แพงเกินไปเมื่อเทียบกับรุ่นใหญ่ๆอย่าง เอฟ สี่ Phantom หรือ เอฟ สิบห้า Eagle จุดเด่นของ เอฟ ห้า คือความคล่องตัวน้ำหนักเบาและการบำรุงรักษาที่ง่ายซึ่งเหมาะสมกับหลายประเทศที่ไม่มีงบประมาณมหาศาล แต่ต้องการเครื่องบินขับไล่ที่ไว้ใจได้ ประเทศไทยได้รับ เอฟ ห้า เข้ามาประจำการตั้งแต่ปีพศศาลา สองพันห้าร้อยสิบแปด หรือกว่า สี่สิบ ปีมาแล้วโดยในตอนแรกกองทัพอากาศไทยจัดหา เอฟ ห้า เอ บี และต่อมาได้พัฒนาไปสู่ เอฟ ห้า อี F ซึ่งเป็นรุ่นที่ได้รับการปรับปรุงให้มีสมรรถนะสูงขึ้น เอฟ ห้า Tiger ไอ ไอ ของไทยไม่เพียงแต่ทำหน้าที่ในการป้องกันน่านฟ้า แต่ยังมีบทบาทในด้านการฝึกนักบิน การลาดตระเวนและการโจมตีภาคพื้นดินอีกด้วย เมื่อเรามองไปยังรูปร่างของ เอฟ ห้า Tiger ไอ ไอ จะเห็นว่าเป็นเครื่องบินที่มีดีไซน์เพรียวบาง รูปทรงเหมือนนักล่าเสือโคร่งที่พร้อมพุ่งเข้าสู่เป้าหมาย สมชื่อ Tiger ความยาวของลำตัวประมาณ สิบสี่ เมตร ปีกกว้าง แปด เมตร ใช้เครื่องยนต์เทอร์โบเจ็ต สอง เครื่องทำให้สามารถทำความเร็วสูงสุดได้มากกว่าแมค หนึ่งจุดหก หรือประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย กิโลเมตร ต่อชั่วโมงความเร็วนี้ทำให้มันสามารถตอบโต้ภัยคุกคามได้อย่างทันท่วงที อีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้ เอฟ ห้า เป็นที่ชื่นชอบของนักบินคือความคล่องแคล่วในการบิน ตัวเครื่องถูกออกแบบมาให้ควบคุมได้ง่าย สามารถรบในระยะประชิดหรือ dogfight ได้ดีเยี่ยมแม้จะไม่ได้มีเรดาร์หรืออาวุธที่ล้ำสมัยเหมือนเครื่องบินยุคปัจจุบัน แต่ก็มีสมรรถนะที่เพียงพอสำหรับภารกิจในสมัยนั้น และถือว่าเป็นครูฝึกนักบินขับไล่ที่ยอดเยี่ยม สำหรับกองทัพอากาศไทย เอฟ ห้า ไม่ได้เป็นแค่เครื่องบินธรรมดา แต่เป็นเสมือนรากฐานขององค์การพัฒนากำลังรบทางอากาศ นักบินหลายรุ่นของไทยได้เริ่มต้นชีวิตนักบินขับไล่จาก เอฟ ห้า ก่อนที่จะก้าวไปสู่เครื่องบินที่ทันสมัยกว่า เช่น เอฟ สิบหก Fighting Falcon หรือ Gripen Jazz ลบสามสิบเก้า ในช่วงแรก เอฟ ห้า ของไทยมีภารกิจหลักคือการป้องกันน่านฟ้าและการฝึกนักบิน แต่เมื่อกาลเวลาผ่านไปเทคโนโลยีการรบทางอากาศก็พัฒนาก้าวกระโดด เครื่องบินรุ่นใหม่มีระบบเรดาร์ที่ทันสมัยขึ้น อาวุธอัจฉริยะและระบบอิเล็กทรอนิกส์ที่ซับซ้อน ทำให้ เอฟ ห้า เริ่มถูกมองว่าล้าสมัยอย่างไรก็ตามแทนที่จะปลดประจำการไปกองทัพอากาศไทยกลับเลือกที่จะทำการอัปเกรด การอัปเกรด เอฟ ห้า ของไทยถูกเรียกว่า เอฟ ห้า ที เอช Super Tigris โดยมีการติดตั้งระบบเรดาร์ใหม่ ระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์และอาวุธปล่อยนำวิถีที่ทันสมัยยิ่งขึ้น การปรับปรุงนี้ทำให้ เอฟ ห้า ของไทยยังคงสามารถทำงานร่วมกับฝูงบินสมัยใหม่ได้ และยืดอายุการใช้งานออกไปอีกหลายปี เรียกได้ว่าเป็นการชุบชีวิต เสือโคร่งแห่งท้องฟ้า ให้กลับมามีเขี้ยวเล็บอีกครั้ง พูดถึงภารกิจจริง เอฟ ห้า เคยมีบทบาทในหลายเหตุการณ์สำคัญของกองทัพอากาศไทย ไม่ว่าจะเป็นการป้องกันน่านฟ้าตามแนวชายแดน การฝึกซ้อมรบกับประเทศพันธมิตร หรือการแสดงสมรรถนะในการบินผาดแผลงเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับประชาชน ทุกครั้งที่ เอฟ ห้า บินขึ้นท้องฟ้าเสียงเครื่องยนต์ที่ดังกึกก้องคือสัญลักษณ์ของอธิปไตยและความมั่นคงของชาติ แม้ในปัจจุบันกองทัพอากาศไทยจะมีเครื่องบินรุ่นใหม่เข้าประจำการ เช่นกริปเป็นแจ๊สลบสามสิบเก้าจากสวีเดนแต่ เอฟ ห้า ก็ยังคงอยู่และมีบทบาทเสริมกำลังรบ เครื่องบินรุ่นนี้ยังคงถูกใช้ในการฝึก และยังคงเป็นกำลังสำรองที่มีคุณค่า โดยเฉพาะในสถานการณ์ที่กองทัพต้องใช้ฝูงบินจำนวนมาก ในมุมมองของประชาชนทั่วไป เอฟ ห้า ไม่ได้เป็นเพียงแค่เครื่องบินรบ แต่เป็นเสมือนสัญลักษณ์แห่งยุคสมัย หลายคนอาจจำได้ว่ามีโอกาสได้เห็น เอฟ ห้า บินโชว์ในงานวันเด็กหรือในงานแสดงทางทหารภาพเครื่องบิน เอฟ ห้า ที่บินสวนกันกลางท้องฟ้าหรือบินในรูปขบวนอย่างสวยงามกลายเป็นความทรงจำที่ประทับใจของใครหลายๆคน สำหรับนักบินที่เคยควบคุม เอฟ ห้า พวกเขามักพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า เอฟ ห้า เป็นเครื่องบินที่บินง่ายสนุกและแข็งแรง แม้จะไม่ใช่เครื่องบินที่มีเทคโนโลยีล้ำสมัยที่สุด แต่ก็เป็นครูที่ดีเยี่ยมในการฝึกฝนนักบินให้มีวินัย ความกล้าหาญและความแม่นยำ ซึ่งทักษะเหล่านี้คือหัวใจสำคัญขององค์การเป็นนักบินขับไล่ หากจะพูดถึงจุดแข็งของ เอฟ ห้า ก็คือความเรียบง่ายแต่มีประสิทธิภาพ เครื่องบินรุ่นนี้ไม่ต้องการการซ่อมบำรุงที่ซับซ้อนมาก สามารถขึ้นบินได้ในเวลาอันรวดเร็ว และยังใช้รันเวย์ที่ไม่ยาวมากได้ ต่างจากเครื่องบินรุ่นใหญ่ที่ต้องการสนามบินขนาดใหญ่ เอฟ ห้า จึงเหมาะสมกับภูมิประเทศของไทยและการใช้งานในหลากหลายสถานการณ์ แต่ในทางกลับกันข้อจำกัดของ เอฟ ห้า ก็มีเช่นกันเรดาร์ที่ไม่ทันสมัยอาวุธที่บรรทุกได้จำกัดและความสามารถในการรบระยะไกลที่ด้อยกว่าเครื่องบินรุ่นใหม่ๆอย่าง เอฟ สิบหก หรือกริปเป็นทำให้ เอฟ ห้า ไม่สามารถเป็นกำลังหลักในอนาคตได้ อย่างไรก็ตามการอัปเกรดซูเปอร์ทิกริสก็ช่วยเติมเต็มข้อจำกัดบางประการได้ระดับหนึ่ง นอกจากด้านการทหารแล้ว เอฟ ห้า ยังมีบทบาทในเชิงการทูตด้วยเพราะกองทัพอากาศไทยเคยนำ เอฟ ห้า เข้าร่วมฝึกซ้อมรบกับประเทศพันธมิตร เช่นสหรัฐอเมริกาสิงคโปร์และมาเลเซียสิ่งเหล่านี้ไม่เพียงแต่เสริมสร้างความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ แต่ยังแสดงให้เห็นถึงขีดความสามารถของนักบินไทยที่สามารถใช้เครื่องบินรุ่นเก่าให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด เมื่อย้อนกลับไปในประวัติศาสตร์ การตัดสินใจของไทยในการจัดหา เอฟ ห้า ถือเป็นก้าวสำคัญที่ช่วยยกระดับกองทัพอากาศไทยจากการใช้เครื่องบินแบบเก่าๆ เช่น เอฟ แปดสิบหก หรือเครื่องบินใบพัดมาเป็นยุคของเครื่องบินขับไล่เหนือเสียงเต็มรูปแบบ มันไม่เพียงแต่เพิ่มขีดความสามารถในการป้องกันประเทศ แต่ยังสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนว่า น่านฟ้าของเรามีการปกป้องอย่างแข็งแกร่ง แม้กาลเวลาจะผ่านไป เอฟ ห้า ก็ยังคงเป็นตำนานและได้รับการกล่าวถึงเสมอ เสียงเครื่องยนต์ที่คำรามบนท้องฟ้า ความคล่องตัวในการบินและความทรงจำที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับเยาวชนไทยมากมาย ล้วนทำให้ เอฟ ห้า Tiger ไอ ไอ เป็นมากกว่าเครื่องบินรบแต่มันคือสัญลักษณ์ของความมุ่งมั่นและความภาคภูมิใจของกองทัพอากาศไทย และนี่ก็คือเรื่องราวของ เอฟ ห้า Tiger ไอ ไอ เครื่องบินที่อยู่คู่กองทัพอากาศไทยมานานหลายสิบปี แม้ในอนาคตเมื่อมีการปลดประจำการไป มรดกที่ เอฟ ห้า ทิ้งไว้จะยังคงอยู่ทั้งในด้านการพัฒนานักบินความก้าวหน้าของเทคโนโลยีและความทรงจำของประชาชนคนไทยทุกคน